อ่าก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยละกันนะครับ ผมแอดมินเว็บ Brush Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีลงบรัชนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถเข้ามาที่เว็บของเราได้นะครับวิดีโอนี้ก็จะสอนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครอยากอ่านเอามากกว่าฟังก็คงไม่มีหรอกนะ แต่ก็เข้ามาได้นะครับ พิมพ์ไปที่ช่องค้นหานะครับ วิธีลงบรัชนะครับอ่าโอเคนะครับ เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะ Photoshop ซี เอส ไหนนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่าโอเค นี่ก็จะมีวิธีลงนะครับ แบบเป็นตัวหนังสือ แต่วันนี้เราจะมาลงให้ดูเลยแบบเป็นวิดีโอนะครับอ่าโอเค เราเปิด Photoshop ของเราขึ้นมานะครับอ่าสมมติว่าผมโหลดบัตรมาแล้วนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นบัตรเพชรนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเอาบัตรพวกนี้มาใช้ใน Photoshop ของเรานะครับ วิธีง่ายๆนะครับมาที่เออเนี่ยฮะคลิกที่ Pen Tool นะครับ หรือ Brush Tool ก็ได้นะครับสร้างคลิกตรงนี้นะครับหนึ่งทีนะครับ ลงลูกศรลงมาเนี่ยเราก็กดที่รูปเฟืองนี่นะครับ ฟันเฟืองแล้วก็ preset นะครับ ตรงเนี้ยนะโอเคนะครับ กดมาแล้วจากนั้นกดโหลดนะครับ ใครไม่ทันกดกลับ back กลับไปดูได้นะครับ รีกลับไปดูใหม่นะฮะแล้วคราวนี้เราก็เข้าไปอยู่ที่โฟลเดอร์ที่เราเซฟบัตรไว้หรือว่าเราลงบัตรไว้นะครับ หรือว่าที่โหลดมาแหละจะพูดงงอ่าสมมติผมเอาตัวเพชรนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ เอ บี อาร์ นะครับสำหรับบัตรนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเรียบร้อยครับ ง่ายวิธีลงเนี่ยครับก็มาเรียบร้อย ใช้ได้จริงหรือเปล่าใช้ยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะเราก็ new layer ขึ้นมาใหม่ไว้เยอะไปโอเคครับ ใช้ได้จริงเปล่าได้นะฮะได้ไม่ได้ไม่สอนนะครับโอเคตลกกันไปอ่าก็ปรับขนาดเล็กเล็กลงนะครับ ไม่ใช่เล็กทุยอ่าโอเคนะครับ ก็จะได้ขนาดประมาณนี้โอเคครับ ก็ใช้ได้จริงครับ เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีได้นะครับ จะหาว่าโมนะครับ Ctrl U ก็ได้เปลี่ยนได้ครับ หรือจะเล่น layer เล่นสไตล์อะไรก็มันก็ได้นะครับเหมือนทั่วไปครับเหมือนรูปทั่วไปเล่นได้ครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ละกันนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะสอนอะไรแล้วนะครับ ก็แค่สอนลงไว้ก่อนละกันนะครับ คลิปนี้ไว้คลิปต่อไปแล้วเราจะเจาะลึกเข้าไปอีกทีนะครับอ่ายังไงก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ